สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่านผู้เฒ่าชูวับนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นกันแบบชิวๆนะ โอเค มือไม่หนักครั้งแรกกูก็บืดละ ชิวเกินนะวันนี้ <laughs> วันนี้ก็จะมาเจอ offlane อีกฝั่งก็คือฉีนะฮะ ไม่แน่ใจว่าตัวมันแก้ทางกันหรือเปล่า แต่ว่าด้วยระดับฝีมือการวืดขนาดนี้ โอเค เอ็กคิว เสียใจด้วยนะฉีไปบ่อย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยมือไม่น่าคำพง โอ้โห ถ้าติด stun ขนาดนี้ก็น่าจะตุยแล้วล่ะ ฉีฮัลโหล bye bye ลาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่อยู่ในที่ตกลงกันไว้เนี่ย อย่าขอเวลานอก อย่าอ้า มาขโมย buff แดงเขาแป๊บเดียวหน้าป้อมกูเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย มากันเต็ม โอ้โห มือไม่น่ากูก็วาดวืดซะด้วยวาดเหี้ยเลย โอ้โห มากันเต็มเลย เดี๋ยวใจเย็นนะพี่ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ แต่กูวิ่งหาเขาเลยอะวิ่งหาเขาเลย ผลักขนาดนี้ ฉีมึงเอาไปก่อนเลยตัวแรก กูเล็งมึงคนแรกเลย นี่แน่ มือแม่นาคคำคง เดี๋ยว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 เคนกูขอร้องขอร้องขอร้อง โอเค รอดรอดรอด เฮ้ย เอาเปล่าเอาเปล่า ไป เอาตีนไปล่อหน้าอย่างเงี้ย เอ้ย เอาหน้าไปล่อตีนอย่างเงี้ย มาอยู่แป๊บเดียว creep เข้าป้อมซะและฉีว่าไง มาถึงหน้าบ้านกันเลย เอ๊ะ เอ ไอ กูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ตีคน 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 ไอ้เหี้ย ยึกยัก ยึกยักทำไมล่ะ โอ้ กูไม่ไอคิวด้วยนี่ กูทรมานเล่นข้อหาดัน creep เข้าบ้านกู เสียใจด้วยนะ บ๊ายบาย ป้อมแตกได้ป้อมแล้วหนึ่ง อ้าวฉีว่าไง อ้าวเหี้ยติด creep เดี๋ยวฉีขอเวลาเนาะ กูไม่มี ulti เออ ไปงั้นแหละนี่เอาหน้ามาล่อตีนแล้วมาดีมาดีมาดีสี่วิกูเอาไอ้เหี้ยแขนสั้นอีกกู โอ้ชีวิต มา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 ใกล้ๆนี่มา มาจุ๊มจุ๊มจุ๊มมานี่มานี่นี่นี่แน่มือไม่น่าคำโพงหวัดดีครับ นี่ฝันดีสัตว์ ใช้ชีวิตยังไงเนี่ยเหี้ยรู้ว่าแพ้ก็ยังจะยังจะเอาตีนเอาหน้ามาเข้าตีนเนี่ย เยี่ยมจริงๆเลย ทีมตรงข้ามเนี่ยต้องภูมิใจในตัวฮะเคนเคนใจเย็นเคนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเคน กูขอเวลานอก ขอเวลานอกได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงกูนะ หมายถึงมึงอ่ะ <laughs> เสียใจด้วยนะ แต่หนีไม่รอดหรอก เพราะกูมีมือแม่นาคยังไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยอิฟเน็ตอิฟเน็ตเอาเหรอเอาเหรอแต่ตอนนี้ไม่มี ulti แล้วน่าจะสู้ได้เอาเหี้ยแม่งไปไหนวะนะ เฮ้ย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 แน่จริงก็เข้ามาอู้ เลือดครึ่งหลอดแล้วเลือดครึ่งหลอดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยชี้เดี๋ยวกูขอเวลานอก ตอนนี้ก็เป็นของกูแล้ว <laughs> กูขอเวลานอก โอ้ยเหี้ยปล่อยกูไปเถอะกูไม่มี ulti กูขอสิบสามวิได้ไหมโอ้มึนมึนโอ้โหเหี้ยนอนไปคุยกับรากมะม่วงเลยกู มาดิมาดิแน่จริงก็เข้ามาดินี่เอาหน้ามาโถตีนละ มาดิมาดิให้หนึ่งห้าเลยหนึ่งห้าเลยทำไปเพื่อเหี้ยอะไรเขาไปวิ่งไล่เขาอย่างนั้น ไม่ได้มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยไอ้สัสเอ้ย งั้นตอนนี้ก็ไปเคลียร์ creep เลนบนก่อนแล้วกัน จะได้ดัน creep เขาโอ้โห อ้าว กูแค่จะมาเคลียร์ creep กูได้เคลียร์คนเฉย อ่า ไหนๆก็เปิดมาแล้ว I am unicorn สวัสดีครับ ชมรมคนชอบผีเอะใครก็ได้พากูกลับบ้านที รับกูออกจากป้อมที กูจะเข้ามาลึกทำไมเนี่ย สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง โอ้โห ไอ้เหี้ยมากันทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ยสี่ตัวโอ้โห โกรธแค้นอะไรกันนักหนา กูเป็นแค่หมาตัวน้อยๆหมาตัวจอย โอ้โห ทุก skill ลงที่กู อะไรอะไรก็กู โกรธแค้นเหมือนกูไปเผาบ้านมึง โอ้โห ถ้าจะทำกันขนาดนี้ ขอแล้วกันนะฮะ เพื่อนกูก็มาแล้วเหมือนกัน เฮ้ยไอ้วีล่าไอ้นางชะนีผีข้างคาว มึงตัวปล่อยโควิด เอาไปไหน กูก็ปล่อยมือวืดเลย มือไม่น่ากูดูไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ยเพื่อนรอก่อน รอกูก่อน กูยังมีส่วนร่วมด้วย เหลือเหลือวีล่า เออ ไม่เหลือเหี้ยตัวอะไรให้กูเลยอ่ะ กูจะเดินมาทำไมเนี่ย เพื่อนค่ะ เพื่อนตีกันไปหมด ไม่เหลือตัวอะไรให้ตีแล้ว นอกจากน้องยอน น้องยอนจ๋า อยู่ซะลึกเลย กูเอาเป้ามึงก็ได้ อันนี้น่าจะจบเกมได้เลยไหมเนี่ย คิดว่าน่าจะนะ หวัดดีอิฟเน็ต ยืนหน้ามาดิ เดี๋ยวส่งมือแม่นาคไปให้ เอาย้อนก็ไปซะแล้ว เหลือแต่ต้นไม้เดียวดายอยู่คนเดียวต้นไม้ของพ่อ หวัดดีครับ ขอมือแม่นาคมาทัด แล้วก็อาร์ต เอช อาร์ต กูอ่านยังไงว่าอาร์ต ว่าที่อ่านว่าเอช เหี้ย เล่นเกมมากี่ปีไม่เคยพัฒนาเลยสมองกูเนี่ย